สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวภาค2ครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ร้านโชคดีแต่เตรียมนะครับ ก็ มาชิมบักกุ๊ดเต๋แล้วก็นี่ครับภาค2ครับเมื่อกี้อันนี้มันยังไม่มา ติ่มซำอันนี้บักกุ๊ดเต๋นะครับ ก็มีผักให้เหมือนเดิม ผักใส่น้ำแข็งให้ครับ ขอใช้กล้อง GoPro ถ่ายเพราะว่ามันจะได้มุมกว้างมันจะได้เห็นผมตอนผมชิมเลยตอนนี้ อร่อยมากครับ มันมีภาคแรกให้ดูลองหาดูก็ได้นะครับนี่ภาค2ตอนชิมครับ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผมสั่ง ติ่มซำ ไม่รู้ชื่ออะไร เพราะว่าก็เพิ่งเคยมากิน มีไข่ ติ่มซำน่ากินมากเลยครับ เกี๊ยวไข่แล้วก็ ไม่รู้จักชื่ออยู่ดีมันอะไรไม่รู้ครับลองชิมดู ร้านเขาลูกค้าเยอะจริงๆครับร้านนี้แต่โชคดีแต่เตรียมครับ ก็มีน้ำชามีปลาท่องโกให้บริการฟรีครับ ใครจะชิมอะไรก็เต็มที่ตามสบายเลย แต่ว่าถ้ามาโรงเรียนให้แนะนำมาชิมนี่แหละครับบักกุยเต๋นะครับเจ้านี้ เข้มข้นสุดยอดครับ เดี๋ยวก็ชิมให้ดูเลยครับ โอ้ยชื่นใจมากนะ ชิมดู เขาเรียก ลืมละชื่ออะไรนะ หมูจอ น่าจะจิ้มกับน้ำจิ้มที่เขาให้มานะครับ อร่อยจริงครับ อร่อยมาก
ติ่มซำติ่มซำอันนี้น้ำจิ้มบักกุเต
น้อย อ๋อนี่ไม่เด็ดเลย
ใช่
นี่ติดซับนี่อ๋อ
อันนี้ใส่
<laughs>
มาจากไหน
มาจากเชียงรายครับ
เรื่องมา
อ๋อนี่เป็นน้ำจิ้มบักกุ๊ดเตนะครับ
มันมีอันนี้อย่างหนึ่ง
ยังไม่ได้ปรุงไปหาว่าจะปรุงกับอะไร แต่ว่ากินอร่อยก็ กินเฉยๆก็อร่อยแล้ว
อันนี้น้ำจิ้มติ่มซำด้วย
อ๋อครับ อันนี้เขาใส่พริกได้ไหม
ใส่ก็ได้น้ำพริกน้ำส้มหรือว่าพริกไทยเพิ่มก็ได้ อันนี้เผ็ดนะ
จ้ะ อร่อย คุณใหญ่ เกี๊ยว อันนี้มันชื่ออะไรครับเนี่ย
ปลาทอดน้ำแดง
ฮะ
ปลาทอดน้ำแดง
ปลาทอดน้ำแดง ยกกุ้ง
จีบปู
ปู ปลาทอดน้ำแดง แต่ละอย่าง แต่ละอย่างเนี่ย สุดยอด
ปลาเจี๊ยบ ปลาเจี๊ยบ
ฉ่ำมากครับ อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
โต๊ะ8โต๊ะ2โต๊ะ6ว่าง
ขนมจีบปูกุ้งนะครับ กินหน่อย ยอด ก็ใส่ไข่ไข่ปลาและไข่ปูก็อร่อย
โต๊ะ2โต๊ะ8ค่ะ
นี่ก็อร่อยสุดยอดของความอร่อย
รางวัลไหมคะ
ยังครับ
เลขรถนายก เหลือชิ้นเดียว
ยังครับ
เอาไหมคะ
ยังครับ สุดยอด สุดยอดบักกุเต อร่อยจริง กินหมดนี่อิ่มจนถึงตอนบ่ายเลยนะ ดูเครื่องในมัน อย่างนี้จะให้ผมไปทำคงทำไม่เป็นอ่ะมันอร่อย อร่อย ไม้ต้องจิบน้ำชาหน่อย ชื่นใจ อร่อยทุกอย่างเลยครับร้านนี้ มันน่าจะได้เยอะกว่าคำว่า5 ดาว เกี๊ยวปูไข่อะไรไหมนะ อร่อยนุ่มลิ้นมากเลยครับ
โต๊ะเบอร์8ว่าง
แต่ละอย่างนี่ อย่างนุ่มลิ้นเลยครับ ไข่ จิ้มน้ำจิ้ม
ขอนมข้นให้เบอร์17หน่อยค่ะ ให้ใครไปเอาก็ได้
นุ่มละลายในปากเลยครับ อธิบายยังไงดี นุ่มแน่นหอมแล้วก็ ไข่ปลาเนี่ยมันมากครับ ละลายในปากเลยอร่อยมากครับ เมื่อกี้ผมดูมันเป็นไข่สดเลยนะ ครับ บักกุยเต๋เดี๋ยวก็ บักก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เอาไปเลย100 ดาว เดี๋ยวผมวันนี้วัน ศุกร์ เดี๋ยววันอาทิตย์มากินอีกครับเอ้ยวันเสาร์ผมอยู่วันเสาร์อีกวันหนึ่งคืนนี้จะไปนอนเกาะยอนะครับจังหวัดสงขลา บักกุยเตครับกระดูก ตุ๋นกระดูกจนเปื่อยหมดนะครับ ก็มีเครื่องสมุนไพรจีนเขาเนาะน้ำซุปเข้มข้นสุดๆ เอาไปเลย100 ดาว โคตรอร่อย มีน้ำชาให้นะครับ อร่อยจนลืมญาติเลย อร่อยจริงๆครับ ใครได้มาเกาะสงขลาก็ลอง search ในนี่นะมีนะครับอาจจะมีนะครับร้านโชคดีแต่เตรียมครับเรียนขอตัวสวยต่อกันครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพามาชิมบักกุยเตแล้วก็ ติ่มซำนะครับหลายเมนู ถือว่า ใครมาไม่ผิดหวังครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ